ก็คือการเห็น ส่วนรวม มากกว่าส่วนตัวก็น่าจะเป็นสำนึกของนักการเมืองนะครับผมหมายความว่าในเรื่องของส่วนรวมเนี่ยในบริบทการเมืองณปัจจุบันเนี่ยฝ่ายค้านต้องทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับในเชิงทั้งมหาภาคแล้วก็จุลภาคในเชิงมหาภาคผู้นำฝ่ายค้านก็มีความจำเป็นที่จะต้องเป็นเรือหลักในการนำทิศทางการอภิปรายสำคัญสำคัญนะครับงบประมาณอภิปรายแนะนำรัฐบาลอภิปรายไม่ไว้วางใจ หรือแม้กระทั่งเรื่องจุลภาคอย่างเช่นการแต่งตั้งวิปประธานวิปฝ่ายค้านนะครับตามข้อบังคับก็จะต้องมีประธานมีผู้นำฝ่ายค้านนะครับอันนี้คือในเรื่องของส่วนรวมที่ไม่ต้องห่วงผมนะครับห่วงประชาชนห่วงบ้านเมืองห่วงประเทศดีกว่าพอมาเป็นเรื่องของส่วนตัวเนี่ยผมก็ยังยืนยันยืนยันคำเดิมเหมือนอย่างที่เคยพูดที่ระยองไว้ว่าผมไม่ได้ยึดติดกับหัวโขน ไม่ได้ยึดติดอยู่กับตำแหน่งแล้วก็เชื่อว่าณปัจจุบันเนี่ยผมสามารถทำงานได้ถึงแม้ว่าจะไม่ได้มีตำแหน่งอะไรเลยแต่ยังไงก็ตามก็ต้องเรียนพี่น้องให้ชัดๆนะครับว่ายังเป็นสส ที่เข้าสภาไม่ได้นะครับเป็นสสที่ถูกหยุดปฏิบัติหน้าที่แล้วก็ยังสามารถที่จะทำงานในฐานะสมาชิกพรรคก้าวไกลแล้วก็สสที่เข้าสภาไปทำหน้าที่ผู้นำฝ่ายค้านไม่ได้เพราะฉะนั้น ยังจิตใจเกินร้อยนะครับแล้วก็ยังเดินหน้าทำงานในช่วงที่รอคำตัดสินของศาลรัฐธรรมนูญอยู่เผลอๆอาจจะเจอผมมากกว่าเดิมนะครับก็จะเดินหน้าเขย่าการเมืองไทยแล้วก็เขย่าปัญหาของพี่น้องประชาชนผ่านตะแกรงร่อนแล้วก็ส่งต่อให้สสเพื่อนพรรคก้าวไกลแล้วก็ฝ่ายค้านที่ยังอยู่ใน สภาอยู่นะครับ